ในชีวิตเรามักจะเจอกับคนที่ไม่เกรงใจเราพวกเขามักจะทำอะไรที่ล้ำเส้น หรือละเมิดความเป็นส่วนตัวของเรา โดยไม่รู้สึกผิดไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดูถูกหรือแทรกแซงชีวิตส่วนตัวเกินไปสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งถ้าเราไม่สร้างขอบเขตที่ชัดเจนในชีวิตของเราเองเมื่อเราปล่อยให้คนอื่นล้ำเส้นโดยไม่บอกหรือแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือเราอาจกลายเป็นสนามประลองสำหรับคนเหล่านั้น ซึ่งจะทำให้เราเหนื่อยล้ากับการรับมือและสูญเสียพลังใจไปอย่างไม่รู้ตัว ดังนั้นการตั้งขอบเขตให้ชัดเจนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการปกป้องตัวเราเองจากการถูกกระทำ ที่ไม่เหมาะสมการบอกให้คนรู้ว่าคุณมีขีดจำกัด และไม่ยอมให้ใครข้ามมันได้จะทำให้คนเหล่านั้น เริ่มรู้จักที่จะเคารพ และไม่ละเมิดคุณอีกต่อไปคลิปนี้จะแนะนำ 15 แนวทางที่คุณสามารถใช้ในการรับมือกับคนที่ไม่เกรงใจให้คุณสามารถปกป้องตัวเองอย่างชาญฉลาดและถีบคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณได้อย่างมีศักดิ์ศรีด้วยจิตวิทยาและกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ 1. ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนเพื่อให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่พื้นที่ฟรีที่ใครจะเหยียบก็ได้ คนที่ไม่เกรงใจเรามักเป็นพวกที่ล้ำเส้นโดยไม่รู้สึกผิด เขาพูดจาไม่คิดเหยียดเราทำให้รู้สึกด้อยค่าหรือแทรกแซงชีวิตเราเกินควร และถ้าคุณยังไม่วางเขตแดนชีวิตคุณจะกลายเป็นสนามประลองของเขา จิตวิทยาที่สำคัญที่สุดข้อแรก คือ ตั้งขอบเขตของคุณให้ชัด ทั้งทางคำพูดและการกระทำ ยกตัวอย่างเช่น หากมีคนชอบโทรหาคุณตอนดึกโดยไม่เกรงใจให้พูดตรงๆว่า ฉันไม่สะดวกรับโทรศัพท์ตอนดึกขอความกรุณาติดต่อในเวลาที่เหมาะสม หากญาติพี่น้องชอบพูดจาดูถูกให้พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เด็ดขาดว่า ฉันไม่อนุญาตให้ใครมาพูดกับฉันแบบนั้นอีก ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่คือแนวป้องกันที่คุณสร้างไว้เพื่อปกป้องพลังใจและศักดิ์ศรีของคุณเอง คนที่ไม่เกรงใจจะไม่มีวันหยุดล้ำเส้นถ้าคุณไม่กล้าบอกว่าตรงนี้คือเส้นของฉัน ข้อที่ 2 อย่าใช้ความเงียบแบบยอมจำนนแต่ใช้ความเงียบที่มีพลังและชี้ทาง คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการไม่พูดคือการสงบหรือเป็นฝ่ายแพ้ แต่ในจิตวิทยาเชิงลึกนั้น ความเงียบมีพลังหลายระดับ และคุณต้องใช้ความเงียบที่ทรงพลังเพื่อจัดการกับคนไม่เกรงใจ เวลาคนล้ำเส้นไม่เกรงใจพูดจาทำร้ายหรือเอาเปรียบ คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้อย่างฉุนเฉียวหรือไปอธิบายให้เข้าใจ เพราะคนประเภทนี้ฟังเพื่อตอบไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ สิ่งที่คุณควรทำคือนิ่งและเงียบอย่างสงบ แต่แสดงออกทางสีหน้าแววตาและท่าทีว่า คุณไม่โอเคและคุณกำลังปิดพื้นที่ของเขาอย่างชัดเจน บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย คือการตัดไฟแต่ต้นลม เพราะคุณไม่ให้อาหารทางอารมณ์แก่คนที่ต้องการควบคุมคุณ ความเงียบไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือศิลปะของคนฉลาดที่ไม่ให้ค่ากับคนที่ไม่ให้ค่าคุณ 3. อย่ารับผิดชอบความรู้สึกของเขาถ้าเขาไม่เคยรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง หนึ่งในหลุมพรางทางอารมณ์ที่คนดีมักตกลงไปคือ การรู้สึกผิดที่ตัวเอง ปฏิเสธ หรือถอยออกจากคนที่ไม่เกรงใจ บางคนพอพูดตรงๆไปก็นั่งคิดว่า เขาจะเสียใจไหม จะดูแรงไปไหม ฉันใจร้ายไปหรือเปล่า ขอให้คุณจำไว้ คนที่ไม่เคยเกรงใจคุณเขาไม่เคยคิดแบบนี้กับคุณเลย ดังนั้นถ้าเขาไม่เคยรับผิดชอบความคิดคำพูดและการกระทำของเขา คุณไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องแบกความรู้สึกของเขาไว้บนบ่าคุณ คุณไม่จำเป็นต้องใจร้าย แต่คุณมีสิทธิ์จะปกป้องตัวเอง และปล่อยให้เขารับผลในสิ่งที่เขาเลือกกระทำด้วยตัวเขาเอง คุณไม่ใช่ผู้ดูแลความรู้สึกของทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยดูแลหัวใจของคุณเลยแม้แต่น้อย 4. ฝึกเป็นคนพูดช้าแต่ชัด เพื่อสร้างอำนาจในตัวคุณ คนที่ไม่เกรงใจเรามักจะพยายามยัดเยียดความคิดของเขาใส่เราด้วยความเร็ว พูดเร็วตัดบทหรือพูดข่มจนเรารู้สึกเสียศูนย์ หนึ่งในจิตวิทยาที่เหนือชั้นที่สุดในการรับมือคือ พูดช้าแต่ชัด ไม่ใช่พูดน้อยแต่พูดอย่างมั่นใจโดยไม่ต้องใช้อารมณ์ เพราะอะไร เพราะการพูดช้าสั้นกระชับและตรงประเด็น คือท่าทีของคนที่ไม่กลัวใครและไม่ต้องการเอาใจใคร คุณกำลังแสดงออกอย่างนุ่มลึกว่า คุณเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ คนไม่เกรงใจมักจะหงายเงิบกับการเจอคนที่พูดช้าแต่นิ่ง เพราะมันทำให้เขาไม่สามารถสร้างอำนาจเหนือคุณได้ คำพูดที่ช้าแต่ชัดเจนจะทำให้คุณเป็นคนที่คนอื่น เกรงใจได้โดยไม่ต้องใช้อำนาจเสียงเลยแม้แต่นิด 5. ตัดพลังเขาด้วยการไม่ตอบโต้แบบสะใจ แต่ตอบด้วยความเหนือกว่า คนที่ไม่เกรงใจเรามักยั่วยุพูดข่มเสียดสีหรือแสดงอำนาจ เป้าหมายคือให้เราสะดุดอารมณ์และตอบโต้แบบไร้สติ เพราะทันทีที่เราทำแบบนั้น เราแพ้ทันที สิ่งที่คุณต้องทำคือตัดพลังเขาด้วยการตอบแบบเหนือชั้น คือไม่ใช่การเอาคืนแต่เป็นการไม่เล่นเกมเดียวกับเขาเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาแซวว่าจะทำอะไรได้ล่ะ ก็เห็นอยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องเถียงหรือประชดคืนแต่ตอบเรียบๆว่า ผมเลือกไม่พูดเพราะมันไม่จำเป็นครับ แล้วจบการสนทนา ถ้าเขาเอาเปรียบซ้ำซากให้พูดว่า ผมไม่สะดวกให้คุณทำแบบนี้อีกแล้วครับหวังว่าจะเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องแสดงความเจ็บปวดให้เขาเห็น แต่จงแสดงความนิ่งที่เขาไม่สามารถทำลายได้ การตอบโต้ด้วยความเหนือกว่าคือการบอกว่า ฉันไม่ใช่สนามเด็กเล่นของอารมณ์ใคร ข้อที่ 6 อย่าขอความเข้าใจจากคนที่ไม่เคยพยายามจะเข้าใจคุณเลย นี่คือกับดักทางอารมณ์ที่อันตรายอย่างเงียบๆ คือการพยายามอธิบายเหตุผลกับคนที่ไม่ฟัง คุณอาจหวังว่าเขาจะเข้าใจหรือเห็นมุมของคุณบ้าง แต่ในความเป็นจริงคนไม่เกรงใจเราไม่ต้องการเข้าใจ เขาแค่อยากยืนยันอำนาจของตัวเองเท่านั้น คุณควรหยุดตั้งแต่วันนี้ หยุดอธิบาย หยุดชี้แจง หยุดร้องขอให้เขาเข้าใจ แล้วหันมาใช้พลังของการตัดขาดภายในใจ แทน คือคุณไม่ต้องไล่เขาออกจากชีวิตทันที แต่คุณจะไม่อนุญาตให้เขามีอิทธิพลในใจคุณอีก ไม่ต้องคาดหวังคำขอโทษ ไม่ต้องรอให้เขาเปลี่ยน แต่จงเปลี่ยนตัวคุณเองให้ไม่ยึดเขาไว้ในใจอีกต่อไป การตัดใจจากคนที่ไม่เคยเข้าใจคือการยกชีวิตคุณกลับคืนมาใส่มือของคุณเอง 7. จงสร้างเขตแดนชีวิตของคุณให้ชัดเจนแล้วปกป้องมันอย่างเงียบๆแต่เด็ดขาด คนที่ไม่เกรงใจเรามักจะเข้ามาเหยียบย่ำเขตแดนของเราอย่างไม่รู้สึกผิด บางครั้งในรูปแบบคำพูดบางครั้งในรูปแบบการกระทำ และที่ร้ายกว่านั้นคือเขาทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติเสียด้วยซ้ำ สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การโวยวายหรือทะเลาะ แต่คือการสร้างเขตแดนให้ชัดเจน แล้วยืนอยู่ในกรอบของคุณ โดยไม่เปิดประตูให้ใครก็ตามที่ไม่รู้จักเคารพมัน เขตแดนชีวิตคือทุกสิ่งที่คุณยอมให้เกิดกับตัวเอง เช่นเวลาส่วนตัว ความสัมพันธ์ การให้ความช่วยเหลือ การยอมรับหรือปฏิเสธ ตัวอย่าง ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือซ้ำซากโดยไม่เคยช่วยคุณเลย จงตอบว่า คราวนี้ผมไม่สะดวกครับ แล้วจบแค่นั้น ถ้าเขาพูดจาไม่ให้เกียรติจงเงียบและหันหน้าออกทันที โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเลย เพราะการสร้างเขตแดนไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนหยิ่ง แต่เป็นเรื่องของการเคารพตัวเองอย่างที่สุด คนที่ไม่กล้าวาดขีดชีวิตของตัวเอง ให้ชัดเจนมักตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่เคยเคารพใคร 8. จงเงียบให้เป็น แล้วค่อยเดินออกมาอย่างคนมีศักดิ์ศรี หนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดคือ การเงียบ แต่ไม่ใช่การเงียบแบบเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ และไม่ใช่การเงียบแบบยอมแพ้ แต่เป็นการเงียบแบบคนที่เข้าใจสถานการณ์ และเลือกไม่เล่นเกมนั้นอีกต่อไป คนที่ไม่เกรงใจเรามักชอบหาเรื่อง สร้างดราม่าหรือพยายามขุดคุ้ยเราให้สะดุด เพื่อหวังว่าเราจะโต้กลับหรือเข้าร่วมในวงล้อพิษของเขา แต่จงรู้ไว้ว่า คนที่มีคุณค่าในตัวเองไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับเสียงที่ไม่มีน้ำหนัก การเงียบและเดินออกมาจากสถานการณ์ คือการบอกโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันไม่อยู่ในระดับเดียวกับเกมของคุณ ฉันมีอะไรสำคัญในชีวิตมากกว่าเถียงกับคุณ ฉันไม่ต้องการชัยชนะจากการทะเลาะแต่ฉันต้องการความสงบในใจ และเมื่อคุณเงียบได้อย่างมั่นคงคนพวกนั้นจะเริ่มแพ้ภัยตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกไร้อำนาจเพราะไม่มีคนให้เหยียบอีกต่อไป การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือพลังของคนที่รู้ว่าคุณค่าในตัวเองไม่ต้องการเสียงตะโกนเพื่อพิสูจน์อะไร 9. อย่าอธิบายตัวเองให้คนที่จงใจบิดเบือนคุณ เพราะคุณจะเสียเวลาเปล่า บางคนไม่ใช่ไม่เข้าใจคุณ แต่เขาจงใจไม่เข้าใจ เพราะเขาต้องการบิดเบือนคุณ เขาอาจเอาคำพูดคุณไปพูดต่อผิดๆ เขาอาจบอกว่าคุณคิดมากไป ทั้งที่เขาเป็นคนทำร้ายคุณก่อน เขาอาจทำให้คุณรู้สึกว่าต้องอธิบายตัวเองอยู่ตลอดเวลา จงหยุด เพราะการอธิบายให้คนที่จงใจบิดเบือน คุณเข้าใจคือการเดินเข้าไปในกับดักของเขา คนเหล่านี้จะไม่เข้าใจคุณ ไม่ว่าจะพูดกี่ครั้ง ไม่ว่าจะอธิบายดีแค่ไหน เพราะเขาไม่ต้องการเข้าใจ เขาต้องการให้คุณเหนื่อยใจและหมดศรัทธาในตัวเอง ดังนั้น จงหยุดอธิบายและเริ่มรักษาความสงบในใจตัวเอง ถ้าคุณถูกเข้าใจผิดแบบจงใจให้เงียบ ถ้าคุณโดนโยนความผิดให้เดินห่าง ถ้าคุณถูกบิดเบือนภาพลักษณ์จงจำไว้ว่าความจริงไม่ต้องอธิบายทุกครั้ง คุณไม่ต้องอธิบายให้คนผิดเข้าใจเพราะคนที่จงใจทำลายคุณ ไม่ควรมีสิทธิ์รับฟังคุณตั้งแต่แรก 10. จงเป็นคนใจดีกับตัวเองก่อนที่จะใจดีกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ เราถูกปลูกฝังให้เป็นคนดีกับคนอื่นเสมอ แม้ในบางครั้งคนเหล่านั้นไม่เคยเห็นค่าความดีของเราเลย แต่จิตวิทยาขั้นสูงที่พระพุทธเจ้าสอน คือ ก่อนจะใจดีกับใครต้องไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความใจดีนั้น เพราะการฝืนใจดีกับคนที่เอาเปรียบคุณ เท่ากับคุณกำลังอนุญาตให้เขาย่ำยีขอบเขตของคุณไปเรื่อยๆ ลองถามตัวเองดูว่า คุณเคยยอมทำอะไรที่ฝืนใจเพราะกลัวเขาไม่พอใจไหม คุณเคยให้ในสิ่งที่คุณไม่เหลือเพียงเพราะกลัวจะดูใจร้ายไหม คุณเคยโดนคนไม่เกรงใจเบียดเบียนแล้วคุณยังต้องยิ้มอยู่ไหม หากคำตอบคือ ใช่ ถึงเวลาที่คุณต้องหันมาใจดีกับตัวเองก่อน ความใจดีควรเริ่มต้นที่ตัวเรา และไม่ควรกลายเป็นเครื่องมือของใครในการทำลายเรา ดังนั้นหากคุณต้องเลือกระหว่างทำดีต่อคนที่ไม่เห็นค่า กับถอยออกมารักษาความสงบใจของตัวเอง จงเลือกอย่างหลังเสมอเพราะความสงบใจคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องปกป้อง 11. ใช้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบแทนการทะเลาะกับคนไม่เกรงใจ คนที่ไม่เกรงใจเรามักเป็นคนที่ไม่เคยอยากเห็นเราไปไกลกว่าเขา เขาอาจจะพูดลอยๆว่า ห่วง แต่จริงๆแล้วเขาไม่อยากเห็นคุณโตขึ้น ไม่อยากเห็นคุณเดินห่างจากเขา เขาจะพูดจาทำลายความมั่นใจ บั่นทอนความฝัน ลดค่าความสามารถคุณแบบแนบเนียน แล้วอ้างว่าก็พูดเพราะหวังดี ถ้าคุณหลงกลคุณจะกลับไปอยู่ในกรอบเดิม และความฝันคุณจะถูกวางไว้ใต้เท้าคำพูดของคนอื่น จงจำไว้ว่า การตอบโต้อย่างมีชั้นเชิงที่สุดคือการประสบความสำเร็จให้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครฟัง เงียบไว้ พัฒนาเงียบๆ อดทนเงียบๆ และประสบความสำเร็จเงียบๆ เพราะเมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณไปถึงจุดที่เขาคาดไม่ถึง คำพูดของเขาจะหมดความหมายไปเอง ความเงียบของคุณในวันนี้จะกลายเป็นคำตอบอันดังที่สุดในวันข้างหน้า ไม่ใช่เพราะคุณพูดได้ดีกว่าเขา แต่เพราะคุณทำได้ดีกว่าเขา 12. อย่าพยายามเปลี่ยนนิสัยคนที่ไม่รู้สึกผิด เพราะคุณจะเจ็บเอง บางคนไม่ใช่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ เขารู้ว่าเขาก้าวล้ำเกินไป เขารู้ว่าเขาทำให้คุณอึดอัด แต่เขาไม่รู้สึกผิดและไม่คิดจะเปลี่ยน เพราะเขารู้ว่า คุณจะยังคงยอมอยู่ดี นี่คือกับดักของคนดีหลายคน ที่คิดว่าถ้าเราดีกับเขามากขึ้นเขาอาจจะเห็นใจ แต่คุณลืมไปว่าหัวใจที่ด้านชาต่อให้หยดน้ำตาเป็นร้อยหยดก็ไม่ทำให้เขาเข้าใจคุณ การเปลี่ยนคนที่ไม่รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำคือการเอาเวลาชีวิตไปโยนทิ้งในหลุมที่ไม่มีทางเติมเต็ม คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเปลี่ยนใครเลย ถ้าเขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตัวเอง สิ่งที่ควรทำคือ เปลี่ยนวิธีที่คุณมองเขา เปลี่ยนระยะห่างที่คุณให้เขาเข้ามา เปลี่ยนจุดยืนของตัวเองจากผู้ยอมเป็นผู้เลือก คุณมีสิทธิ์เลือกคนในชีวิต และมีสิทธิ์ปิดประตูใส่คนที่ทำให้ใจคุณพังซ้ำๆได้อย่างภาคภูมิ 13. ตั้งขอบเขตและเคารพตัวเองอย่างเด็ดขาด หากคุณไม่เคยตั้งขอบเขตให้กับตัวเองคนอื่นก็จะไม่เคารพคุณ การไม่เกรงใจคนอื่นคือการข้ามขอบเขตและพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ดังนั้น คุณต้องรู้จักการตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนและเด็ดขาด และต้องทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ยินดีที่จะให้ใครข้ามขอบเขตเหล่านั้น ขอบเขตที่ตั้งไว้นั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น ไม่รับการพูดจาดูถูก ไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจหรือคำพูดในเชิงลบ การไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตส่วนตัว โดยไม่เคยได้รับการเชิญ การตั้งขอบเขตเป็นวิธีการที่สำคัญในการปกป้องตัวเองจากการถูกทำร้ายโดยไม่จำเป็น เมื่อคุณตั้งขอบเขตแล้ว การรักษาขอบเขตนั้นอย่างเคร่งครัดจะเป็นการสื่อสารว่า ฉันเคารพตัวเองและไม่ยอมให้ใครมาทำให้ฉันเสียหาย พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่า การรักษาศีลและขอบเขตของตัวเองคือการรักษาศักดิ์ศรี และการเคารพในขอบเขตของตัวเองจะทำให้คุณได้รับความเคารพจากผู้อื่น 14. อย่าลังเลในการเลือกหยุดสัมพันธ์กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ในชีวิตของคุณไปตลอด บางคนเข้ามาเพื่อทดสอบคุณ บางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนชีวิต แต่บางคนก็แค่เข้ามาทำร้ายคุณ และทำให้คุณรู้สึกแย่ สิ่งที่คุณต้องทำคือการเลือกอย่างชาญฉลาดว่าใครควรอยู่ในชีวิตและใครไม่ควร เมื่อคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นทำให้คุณเสียเวลาและพลังงาน ถึงเวลาที่คุณต้องหยุดสัมพันธ์นั้น อย่าหวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำที่ไม่เคารพจากคนเหล่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องให้เหตุผลกับคนที่ไม่เคยเคารพคุณ การปล่อยวางคนที่ไม่เห็นค่าเราเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับตัวคุณเอง ในการเจอคนที่จริงใจและสามารถอยู่เคียงข้างในทุกสถานการณ์ หยุดพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดและสูญเสียพลัง เพราะการทำให้ตัวเองสุขสบายเป็นการให้ความสำคัญกับชีวิตที่แท้จริง 15. สั่งสมความเข้มแข็งจากการเผชิญกับความยากลำบาก ทุกครั้งที่คุณเผชิญกับคนที่ไม่เกรงใจคุณ ทุกครั้งที่คุณต้องทนต่อการถูกดูถูกหรือทำร้ายใจ นั่นคือโอกาสในการเติบโต ในแต่ละครั้งที่คุณตัดสินใจที่จะเงียบหรือเดินออกจากคนที่ทำร้ายคุณ คุณกำลังสร้างความเข้มแข็งภายในตัวเอง และการต่อสู้กับตัวเองเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณไม่ต้องการการพิสูจน์ความถูกต้องในโลกภายนอก สิ่งที่คุณต้องการคือการพิสูจน์กับตัวเองว่าคุณสามารถอยู่ได้ โดยไม่ต้องอาศัยความเห็นจากคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แต่คุณจะเติบโตขึ้นเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีความมั่นคงทางจิตใจ และสามารถเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตด้วยใจที่หนักแน่นและมั่นคง สรุป การรับมือกับคนที่ไม่เกรงใจเรานั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความไม่เกรงใจจากผู้อื่นมาทำร้ายจิตใจคุณ การปฏิบัติตามหลักจิตวิทยาและคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาความสงบใจและให้เกียรติตัวเอง การยอมรับตัวเองและรักษาขอบเขตในชีวิตเป็นทางเลือกที่มีพลังมากกว่า การต่อสู้กับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ เพราะในที่สุด การเป็นผู้ชนะจริงๆ คือการอยู่ในสถานะที่เราเลือกเอง คนที่ไม่เคยเกรงใจจะมีอิทธิพลในชีวิตของคุณได้แค่ในขณะที่คุณยังให้โอกาส แต่เมื่อคุณหยุดพยายามที่จะเปลี่ยนพวกเขาและเริ่มเปลี่ยนตัวเอง คุณจะรู้ว่าการเลือกไม่ให้ใครมาทำลายชีวิตคุณ คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในที่สุด